อยู่กับโลกอย่างนี้นะโลกมีแต่ความวุ่นวาย งั้นพระพุทธเจ้าเวลาพุทธเจ้าสอนพุทธเจ้าจึงสอนให้พิจารณาโลกตามความเป็นจริงไง สอนให้พิจารณาโลกเราประพฤติปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมด้วยการมองเห็นโทษเห็นภัยแห่งโลกเห็นโทษเห็นภัยแห่งการเวียนว่ายตายเกิด เห็นโทษเห็นภัยแห่งการมีชีวิตอยู่ นี่คือเบื้องต้นเลยการประพฤติปฏิบัติธรรมถ้าเห็นโทษเห็นภัย เกิดการอิจหนาละอายใจเสียเสียนไม่อยากจะกลับมามีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้แล้วเราก็สบาย เราก็จะมุ่งไปพระนิพพานอย่างเดียว <coughs> มันคือเริ่มต้น คือการกระทำเบื้องเริ่มต้นสำหรับนักปฏิบัติ จะต้องอบรมใจเจ้าของให้เห็นโทษเห็นภัย อย่างพระพุทธเจ้าบอกว่าภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีปกติเห็นโทษเห็นภัยในสิ่งเล็กๆน้อยๆเป็นผู้มีปกติเห็นโทษเห็นภัยในสิ่งเล็กๆน้อยๆนี่คือเบื้องต้นของการประพฤติปฏิบัติ เบื้องต้นวางพยายามมองเห็นโทษเห็นภัยใจตรงนี้มันจะไม่อยากที่จะ มาเหยียบไม่อยากที่จะเวียนว่ายตายเกิดในโลกใบนี้อีกมันจะหัวใจมันจะพุ่งไปที่พระนิพพาน <coughs> โลกนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่สุนทรีอย่างที่ว่า จริงๆไอ้ความเป็นโลกจริงๆมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะแต่ว่าเพราะมันมีโลกมันจึงมีคนไง คนมันสร้างความวุ่นวาย แล้วระบบแห่งความเป็นธรรมชาติของโลกก็มีอยู่ระบบบุญระบบบาประบบสุขระบบทุกข์ระบบแห่งความเปลี่ยนแปลง พวกนี้มันมีตามมาเป็นขบวน นี่นะ มันจึงเป็นที่เกิดแห่ง เรื่องราวต่างๆการเกิดขึ้นแห่งเรา ผู้เวียนว่ายตายเกิดในภพนั้นภพนี้มันคือจุดกำเนิดแห่งเรื่องราวต่างๆไม่ว่าเรื่องนั้นจะดีเรื่องนั้นจะร้ายเกิดจากการเกิดของเรา ถ้าเราไม่เกิดเพียงเดียวก็จบแล้ว <coughs> เราจึงประพฤติปฏิบัติเพื่อไม่เกิดไงจุดมุ่งหมายหลักเลยคือไม่เกิดเลย ศาสนาพุทธ ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่มันก็ยังเจอเรื่องราวเจอปัญหาเจอทุกข์เจอทุกข์เจอสุข แต่ถ้าไม่เกิดเลยมันก็ไม่เจออะไรเลย นั่นแหละ ดังนั้นถ้าใครตั้งความปรารถนาอย่างอื่นนอกจาก การตั้งปรารถนาไม่เกิดก็ถือว่าเป็นการตั้งผิดนะ อย่างนั้นเราต้องตั้งจุดมุ่งหมายเพื่อไม่เกิดอย่างเดียว แล้วก็ประพฤติปฏิบัติ พัฒนาจิตให้เข้าถึงจุดที่ไม่เกิดให้มันได้ ถ้าทำได้แล้วเราก็สบาย ก็ชีวิตที่เหลืออยู่ก็พยายามทรงคุณงามความดีไว้ ถ้าใครทำไม่ได้ก็ต้องทำให้มันได้แค่นั้นแหละ มีแค่นั้นเนี่ย ตามคำสอนพระพุทธเจ้าพระองค์ไม่ได้หวังอะไรมากหวังให้คนไม่เกิดแค่นั้นแหละ หวังให้นักปฏิบัติธรรม ปฏิบัติเพื่อจะไม่เกิดอีกแล้ว ตลอดชีวิตของพระพุทธเจ้าพระองค์ท่านนี้ ทุ่มสอนให้คนไม่เกิดนะ นี่คือแก่นของศาสนาพุทธเลย จุดมุ่งหมายของศาสนาพุทธเลยไม่เกิด พอพระองค์มองตามสายตาพระพุทธเจ้าพระองค์มองว่าถ้ามันเกิดมันก็ ถ้ายังเกิดอยู่ปัญหาต่างๆตามมาทั้งหมดแหละ กระยุมกระยิมปัญหามากๆตามมาหมดแหละ แม้แต่อยู่คนเดียวในป่าอยู่คนเดียวในบ้านไม่มีปัญหากับใครมันก็มีปัญหากับตัวเองใช่ไหม คำว่ามีปัญหากับตัวเองคือมีปัญหากับร่างกายเราที่ก็ขึ้นขึ้นลงลงแปลกๆอยู่ร่างกาย นั่นแหละเดี๋ยวดี3 วันดี4 วันไข้ร่างกายคนเราจะเป็นลักษณะแบบนั้น แต่จะเปลี่ยนแปลงมากถึงขนาดทรุดหรือเปล่า อาจจะเปลี่ยนแปลงอยู่อาจจะเกิดการแปลกๆขึ้นแต่ไม่ถึงขนาดทรุดแต่บางคนก็ถึงขนาดทรุดเลย ดูไม่ใหญ่ด้วยไว้ไหม พอจะเป็นปั๊บก็ทรุดเลย เดี๋ยวก็กลับดีขึ้นใหม่ปั๊บ เดี๋ยวพอถึงเวลาก็เป็นอีกละก็จะสลับไปเป็นอย่างเงี้ย ทั้งปี ตลอดชีวิตเป็นลักษณะแบบนี้ นี่คือ ผลเขาเรียกว่าผลลัพธ์จากการเกิดมามันต้องมาเจอสิ่งเหล่านี้ไง เราเห็นอย่างนี้เรารู้อย่างนี้ก็ต้องพิจารณาน้อมเข้ามาสอนตัวเอง ตักเตือนตัวเองพยายามมองหน่อย ใช้ปัญญาให้เป็นประโยชน์พยายามมองหลายๆด้านมองให้มันเห็นพวกนี้ มันจะได้เบื่อหน่าย ไม่ใช่อยู่ไปแบบหลงๆนะ ผมเห็นหลายคนแล้ว อยู่กับโลกมันไม่เป็นธรรมเลยมีแต่เป็นโลกอ่ะ ใจไม่ค่อยเป็นธรรมหรอกแม้แต่เข้ามาในวัดมันไม่ค่อยพูดเรื่องธรรมะ